สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจ ทั้งมีคอมเมนต์และก็ไม่คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะนะคะ ในข่าวสารที่ได้นำเสนอไปนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงปี 2544 นะคะ ในบ้านเมืองของเรานี่แหละค่ะเนาะที่มีการเซ็น MOU 44 ไว้ในปีนั้นนะคะ ก็คือมันมีพิพาทเกี่ยวกับเกาะกูดใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเกาะกูดนั้นเป็นของประเทศไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ที่ขีดเส้นตอนที่เราเสียดินแดนไป โดยแลกจากนะคะ มาจากฝั่งทางลาวเรานั่นแหละค่ะเนาะตอนนั้นนะคะที่ว่าเราต้องเสียตรงไหนไป แล้วเราได้ตรงไหนคืนมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ก็ขีดเส้นชัดเจนนะคะ แต่มันก็มีนะคะ คนใดคนหนึ่งอยู่ในรัฐบาลช่วงปี 2544 นี่แหละค่ะ ไปเซ็น MOU กับเขมรไว้นะคะ ซึ่งในส่วนนั้นคนไทยที่เขารู้และเขาติดตามข่าวนี้จะไม่มีทางยอมรับ MOU ฉบับนั้นแน่นอนนะคะ แต่เมื่อมันมีการเซ็นเกิดขึ้นรัฐบาลกับรัฐบาลนะคะเขมรนี่แหละค่ะ ซึ่งคนไทยเราที่ติดตามข่าวจะรู้ว่าไทยเราเสียเปรียบมากๆในการเซ็น MOU 44 นั้นเกิดขึ้นนะคะ เพราะนั่นเท่ากับว่าแทนที่เกาะกูดของเราเป็นของเรามาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยขีดเส้นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือของประเทศไทย แต่การไปเซ็น MOU 44 เท่ากับว่าตัวเองไปยอมรับข้อเสนอของเขมรนั่นแหละค่ะว่าเป็นเขตแดนพิพาทกันนะให้ทุกคนระวังไว้นะคะ ในสมัย 2544 น่ะใครเป็นคนไปเซ็นนะคะ รัฐบาลไหน แล้วจวบมาในตอนนี้รัฐบาลชุดนั้นก็กลับมานะคะ กลับมานะคะ ในการบริหารประเทศนี้ มันจะมี MOU 44 เข้ามาพัวพันอีกหรือเปล่า ให้คนไทยเรานะคะ จับตารอดู กลัวว่านะคะ เกาะกูดของเราจะเป็นการเขาเรียกอะไร เสียไปโดย เสียไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เรายังคาดไม่ถึงนะคะ คืออยากให้ทุกคนติดตามข่าวนี้ให้ดีๆนะคะ กลัวจะมีลับลมคมในกับเพื่อนสนิท <laughs> เพื่อนสนิทด้วยนะคะ ย้ำเลยว่าเพื่อนสนิทนะคะ นี่แหละค่ะ เราจึงห่วงในเรื่องนี้ว่า แทนที่เกาะกูดมันมีน้ำมันใต้ท้องทะเลน่ะ มันจะเป็นของไทย คือถ้าเอาตรงนั้นขึ้นมาได้น่ะ ทรัพยากรธรรมชาติเกี่ยวกับน้ำมันแร่ธาตุต่างๆ ที่มีในผืน น้ำทะเลตรงนั้นน่ะ แล้วก็รวมถึงเกาะกูดเราด้วยน่ะ มันจะเป็นของคนไทย เพื่อลูกหลานคนไทย แต่มันมี MOU 44 เกิดขึ้นเนี่ย แล้วตอนนี้เขาทำอะไรคะ เราเห็นไหม ปีถัดมาน่ะ อีกกี่ปีน่ะ เขาก่อกำแพงออกมายื่นออกมานะคะ มากเลยอ่ะ เท่ากับมาขีดเส้นรวมเกาะกูดเข้าไปด้วยน่ะ ที่เขาลากเส้นกันน่ะ คนไทยเราต้องตระหนักให้ดีนะคะ ว่าเกาะกูดคือของคนไทยไม่ใช่ของเขมรนะคะ เพราะว่าเขมรได้เกาะพี่เกาะน้องไปแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือเกาะกง เพราะว่าราชการนะคะ ของคือในหลวงของเราอ่ะ ตั้งชื่อเกาะสองเกาะเป็นพี่เกาะพี่เกาะน้องกันน่ะ ต้องไปย้อนดูประวัติศาสตร์แล้วจะรู้ว่าเป็นชื่อไทยชื่ออะไรนะคะ แต่ปัจจุบันก็คือเกาะกงก็เป็นของเขมรไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เหลือเกาะกูดนี่แหละที่เป็นของคนไทยเรา เพราะว่าตั้งแต่รัชกาลที่5ได้เสียนะคะ คือยอมแลกนะคะ ยอมเสียฝั่งหนึ่งไปเพื่อรักษาอีกฝั่งหนึ่งไว้นั่นแหละค่ะนะคะ เพราะว่าท่านมองเห็นแล้วว่าบางส่วนตรงนี้มันเป็นติดกับทะเลใช่ไหมคะ มันอยู่ทะเลเนี่ย แล้วมันอาจจะมีทรัพยากรมากมาย คือมายเลิฟเจเชื่อว่าบรรพบุรุษเราอะนะคะ บรรพบุรุษหรือบรรพบุรุษสถาบันพระมหากษัตริย์ย่อมมองเห็นแล้วว่าตรงไหนสำคัญ จึงเลือกที่จะตัดส่วนหนึ่งออกไปนั่นแหละค่ะเนาะ ซึ่งเราก็ได้เกาะกูดมาเป็นของเรานะคะ แต่อยากให้คนไทยให้ระวังในส่วนนี้เนาะ เพราะรัฐบาลชุดที่บริหารประเทศในปี 2544 กลับมามีอำนาจในปัจจุบันนี้ และก็เราอยากจะให้คนไทยระวังสิ่งนั้น เราไม่อยากเห็นว่านะคะ เพื่อนสนิทได้สิ่งที่ดีจากประเทศไทยไป โดยที่คนไทยไม่ทันตั้งตัวนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังในสิ่งที่นะคะ เราได้มองเห็นเนาะนะคะ เพราะว่าในยุคนั้นน่ะ มันมีการเซ็นเกิดขึ้นเนาะ แล้วเราก็เห็นอีกมากมายในการที่ว่าทำอะไรนะคะ ในยุคนั้น หลังจาก 2544 เป็นต้นมา เกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น เพราะว่าหลังจากนั้นมาก็มีการขายสัมปทานของรัฐเราเกิดขึ้นมากมายนะคะ เอื้อประโยชน์ให้ใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัมปทานนะคะ ปตท.ใช่ไหมคะ ทุกคนคงจำได้เนาะนะคะ แล้วก็การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเราเห็นไหมคะ ตอนนี้ไปมีการเซ็นอะไรไว้อะเห็นไหม แทนที่รัฐ จะได้เปรียบ กับเสียเปรียบทุกทางน่ะเพราะการขายสัมปทานให้กับเอกชน แล้วก็สัมปทานดาวเทียมให้กับต่างชาติเห็นไหมคะมันเกิดขึ้นช่วงนั้นนะคะต่อจากนั้นมานั่นแหละนะคะ มันเสียผลประโยชน์ไปมากมายรัฐเราเสียประโยชน์มากมายจนกระทั่ง นะคะถูกประชาชนเนี่ยที่เขามองเห็น ว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องจนกระทั่ง เกิดเหตุการณ์ขึ้นนั่นแหละค่ะเราทุกคนก็คงเห็นแต่มายเลิฟเจดูแค่ข่าวไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาคือตอนนั้นติดตามข่าวทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเราแต่ไม่เคยออกไปทำอะไรในส่วนนั้นเราก็แค่ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจก็มองมาตลอดจนมาปี2ปีนี้แหละมายเลิฟเจเริ่มออกมาพูดข่าวเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองเราเต็มตัวเพราะเราไม่อยากให้ประเทศไทยของเรา มีปัญหานะคะ เพราะเรามองเห็นทั่วโลกว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้องเนี่ย หรือมีการแทรกแซงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยประเทศเรานั้นเนี่ย คือ ประเทศล่มไปเลยก็มีนะคะคนในประเทศเดือดร้อนอพยพมากมายเราไม่อยากเห็นคนไทยเราเป็นแบบนั้น มายเลิฟเจ ก็เลยเริ่มออกมาที่จะพูดข่าวสารเรื่องพวกนี้มากขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ ด้วยความเป็นห่วงคนในประเทศของเราและก็ประเทศไทยคือเป็นคน ที่รักประเทศไทยนะคะรักประเทศไทยรักบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองรัก3สถาบันหลักนี่แหละค่ะก็เลยอยากจะนำเสนอข่าวนี้แล้วก็ข่าวสารบ้านเมืองที่เราติดตามมาให้คนไทยเราได้รู้นั่นแหละค่ะบางคนคนไทยเราเนี่ย จะไม่ค่อยใส่ใจหรอกว่ารัฐบาลจะบริหารประเทศเป็นแบบไหน รู้แต่ว่าฉันทำมาหากินของฉันฉันทำมาหากินของฉันทำมาหากินของฉันไม่ไปยุ่งเรื่องพวกนี้ พอเวลาเข้ามาหาเสียง มาอะไรอะนะคะ500 300 1,000 2,000แล้วแต่นะคะในส่วนนั้นมันปฏิเสธไม่ได้นะคะในสังคมไทยเราแบบนั้นเห็นทั่วทุกภูมิภาคนั่นแหละค่ะ นะคะแล้วก็นโยบายขายฝันต่างๆนานาเกิดขึ้น ทำมาหากินแล้ว ตรงนี้ยื่นข้อเสนอให้มากมาย ก็ไปเลือกนั่นแหละค่ะพอเลือกมาคืออะไรคะไม่ได้ใส่ใจเลยว่าประเทศชาติจะเป็นแบบไหนนะคะขอให้มีรายได้เข้าหาตัวเองเนี่ยสังคมไทยเรามันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะคะ มายเลิฟเจ ก็เลยเอาสิ่งนี้แหละมานำเสนอมาพูดอยากให้คนไทยเราคิดตระหนักว่า ถ้าบ้านเมืองของเราประเทศไทยของเราน่ะ มันต้องอยู่ได้ ด้วยคนไทยของเราเนี่ยแหละค่ะให้ดูแลซึ่งกันและกันก็ดูแลว่า นักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศเป็นแบบไหนนะคะถ้ามาในทางที่ถูกต้องที่ควรเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเนี่ย นะคะคงไม่มีใครออกไปขัดไปขวางอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่เห็นผลประโยชน์ตัวเองเห็นผลประโยชน์พวกพ้องมาก จนทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนะคะเสียหายนี่แหละคนไทยเขาถึงไม่ยอมนะคะเขาถึงจะออกมาต่อต้านในสิ่งนั้นนะคะซึ่งอดีตมันเคยมีให้เราเห็นการทุจริตเกิดขึ้นมากมายนะคะทุจริตโกงกินนะคะ จนตัวเองร่ำรวยมหาศาล จนทำให้คนหลายๆคนออกไปนะคะ จนศาลท่านได้ตัดสินหลายๆคดีนั่นแหละ ถึงขั้นจำคุกติดตารางกันไปหลายๆคนหลายๆท่านนั่นแหละค่ะนะ ทำให้เรา นะคะ เห็นในส่วนนั้นแหละนะคะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงไม่ได้มาใส่ร้ายใคร แต่สิ่งที่เรามองเห็นมันเป็นแบบนั้น แล้วศาลท่านก็ตัดสินให้เราเห็นแล้วว่าใครทำอะไรผิดนะคะคำชี้แจงจากศาลท่านนะชัดเจนที่สุดนะคะ ศาลสูงสุดนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ